อุ้ยวายมาแบบนี้ สวยงาม โลงศพ มันใช่โลงศพป่าวะเนี่ย โอ้โหวาย2 3 4เอ้ย
Preview.
ครับสวัสดีท่านนะครับผมอยู่กับผมนะช่องสล็อตตัวแตกนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Raider Jane Crypt of Fortune นะเฮ้ยวันนี้เราจะมาหา ทองหาเงินกับน้องเจนกันไป เริ่มกันเลยคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเด็กน้อยอายุต่ำกว่า18 ปีนะคำแนะนำนะ วันนี้เรามาที่ทุน 1,500 บาท เบ็ดไปที่20เลยละกัน เฮ้ย ยังไง 10สวยงาม มีต่อไหมไม่มีนะ ค่อยๆปั่นกันไปนะทุกคน โอ้โหอย่างเงี้ย J มาแล้วไงต่อ A แถวหนึ่งว่าไงไม่มีอะไร เอ้ย แมวว่ะสวยงาม โอ้ยไม่มีคอมโบเลย เฮ้ยวาย2ตัว แจ๋วอย่างนี้แจ๋วมาต่อเนื่องไป หีบสมบัติแถวหนึ่ง ยังนะยังไม่โบ๊ะบะนะ ยังไม่โบ๊ะบะ เฮ้ย เงียบจัง วายแถวสองได้ใช้ป่ะใช้ โหตัวถูก แล้วไงต่อ อุ้ยไม่ค่อยดีเลย scatter สวยงาม ได้เรียบร้อย ได้เปล่าวะ10หมุนฟรีทุกคนไปลุ้นกันดีกว่า ไง scatter แมวมาแล้วหนึ่ง วายแถวสอง ไม่ได้ใช้ อ๋อวายคาด้วยโอเค โอ้โหแม่งไม่ combo ว่ะ เฮ้ย แถวนี้สวยแมวแถวหนึ่งต้องมาแล้ว โอ้โหไม่ได้โอ้ยเต็มหน้าไปดิวะ ได้ลุ้นอยู่แมวสวยงาม นี่ยังไปต่อยังไปต่อ 1,900 ไปแล้ว642 บาทเหลือ7หมุนนะทุกคน คูณไปที่4แล้ว โบะเขาให้ โอ้โหหมุนว่าวไป2ว่าวไป3อะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอา โอ้โห ตัวถูกอีก เคแล้วไงต่อ ไอ้ลงเอ้ย6แถวไปดิวะช็อตนี้สวยงาม คูณไปที่9เฮ้ย1,304 บาทบาทคนเนอะ อีกหนึ่งหมุนอีกหนึ่งหมุน เอ้ย โอ้2,000น้อยไปหน่อยนะ โอเคเพิ่ม bet หมุน auto ด้วยอ่ะ10หมุนเปิดเทอร์โบด้วยไป เฮ้ย scatter โบ๊ะเขาให้ เจแล้วไงต่อแมวแถว2ไม่ได้ อุ้ยวายมาแบบนี้ สวยงาม โลงศพ มันใช่โลงศพป่ะวะเนี่ย โอ้โหวาย2 3 4เอ้ย ยังมาอยู่คูณไปที่6แล้ว combo นี้สวยงาม โอ้โห 2,100 เท่ากับ scatter เมื่อกี้เลย เฮ้ย scatter ว่ะทุกคนเฮ้ยมาทีเผลอ มารอบนี้ออกคืนหน่อยเถอะ เนี่ย เงียบ เงียบ เวนละแล้วไม่มีน้องเจนโผล่มาเลยนะเอ้ย แมวแถวหนึ่ง โอ้โหหนักกว่ารอบที่แล้ว หนักเลย วายแถว3สวยงาม มาอีก2ตัวว่ะยาวๆไปดิ ได้อีกเยี่ยม คิวแถวหนึ่ง โอ้ยังได้นี่ว่ะ แมว 2,000 ละเฮ้ยวายมาแถว2นี้ก็สวยดิวะกูไปที่7ต่อไป เราต้องไปคาอะไรแถว2อย่างนั้นวะนะ เอ้ย 2,500 ว่ะอีก2หมุน โบะเขาให้ มีอะไรไหม เคได้อยู่นะ เคกับดาบ เคกับดาบโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ อีก 1,000 ว่ะ หมุนสุดท้ายคูณ10ขอโหดเอ้ยแม่งเอ้ย 3,699 บาททุกคนก็ดี อีก4รอบนะ นี่จะได้ลงศพมาสวยงาม บับบับ โอ้โหวาย23สวยดิ ต่อไปต่อไปยาวๆ A6 แถวไปดิวะ2 3 4 5 6ถูกแล้ว ไปยังคายแถว2โอ้ย 10,000แล้ว สุดท้ายไง โอ้โหแล้ววายมาอย่างนี้สวย ยาวๆไป ต่อเนื่องกันไป อีกหนึ่งรอบ โอ้โหช็อตปิดท้ายสวยงาม810 บาท ยังไงผมขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครมีเกมมีเทคนิคอะไรมาแนะนำอยู่หรือคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ